เรียนท่านคณะกรรมการประกวดแปลงใหญ่ดีเด่น ระดับเขตเขตที่ หก จังหวัดเชียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับผมนายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ขอนำเรียนท่านคณะกรรมการว่าแปลงใหญ่ลำไยตำบลริมปิงอำเภอเมืองลำพูน ที่ทำการเลขที่ เก้าทับหนึ่ง หมู่ที่ เจ็ด บ้านหนองผำ ตำบลริมปิง อำเภอเมืองลำพูน เป็นแปลงใหญ่ต้นแบบของจังหวัดลำพูนอีกแห่งหนึ่งในด้านการผลิตลำไยคุณภาพ การบริหารจัดการกลุ่ม การสร้างเครือข่ายศูนย์เรียนรู้ การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก และแปลงใหญ่ และการเชื่อมโยงการตลาด อีกทั้งยังเป็นต้นแบบในการบริหารจัดการที่เข้มแข็ง แสดงให้เห็นถึงการมีส่วนร่วมของชุมชนในการบริหารจัดการ และการบริหารจัดการของแปลงใหญ่ ที่มีการมอบหมายหน้าที่ให้สมาชิกมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ จนทำให้เกิดประโยชน์กับคนในชุมชนเป็นอย่างมาก เกิดการพัฒนาชุมชนทั้งในกลุ่มเกษตรกรผู้ผลิตลำไย กลุ่มเกษตรกรรุ่นใหม่ และผู้สูงอายุในชุมชน เป็นแปลงใหญ่ที่มีความพยายามในการบริหารจัดการลำไย การสร้างรายได้ที่มั่นคง การเพิ่มศักยภาพการแข่งขัน และยกระดับของกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ และการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาผลผลิตของกลุ่ม และนำองค์ความรู้ของชุมชนมาปรับใช้แบบผสมผสาน เกิดเป็นเกษตรกรรมที่ยั่งยืนสู่ชุมชนที่เข้มแข็ง ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคณะกรรมการประกวดแปลงใหญ่ดีเด่น ระดับเขต เขตที่ หก จังหวัดเชียงใหม่ จะเห็นถึงความตั้งใจของแปลงใหญ่แห่งนี้ให้เป็นแปลงใหญ่ต้นแบบระดับเขตต่อไป สวัสดีครับ
ตำบลริมปิงเป็นพื้นที่การเกษตรร้อยละเจ็ดสิบ โดยส่วนใหญ่จะทำสวนลำไยซึ่งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจหลักของจังหวัดลำพูน เทศบาลริมปิงมีการดำเนินงานที่เน้นการส่งเสริมและต่อยอดอาชีพหลักของพื้นที่ โดยเฉพาะในเรื่องของลำไย มีการอบรมให้ความรู้ด้านรวมกลุ่มเกษตรกร และส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมของเกษตรกร โดยเน้นทางด้านประสบการณ์และทางด้านวิชาการของด้านการเกษตร โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่ และเชื่อมโยงตลาดเป็นโครงการที่ดีมาก ซึ่งถือเป็นการยกระดับแปลงใหญ่ให้เกษตรกรได้มีการนำเทคโนโลยี และนวัตกรรมที่มีความหลากหลาย มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาศักยภาพ การบริหารจัดการด้านการเกษตรทำให้มีการลดต้นทุนการผลิตลำไยมีคุณภาพ มีผลผลิตและผลตอบแทนจากการรวมกลุ่มที่สูงขึ้น ต่อยอดในด้านคุณภาพมาตรฐาน สร้างมูลค่าเพิ่ม และเชื่อมโยงตลาดทำให้กลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ตำบลริมปิงได้รับประโยชน์และมีรายได้เพิ่มมากขึ้น
การดำเนินการโครงการระบบส่งเสริมเกษตรแปลงใหญ่นะคะกำหนดเป้าหมายการพัฒนา ห้า ด้านด้วยกัน ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย การลดต้นทุนการผลิต การเพิ่มผลผลิต การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต การบริหารจัดการกลุ่ม และการเชื่อมโยงตลาด ซึ่งการลดต้นทุนการผลิต และการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของเป้าหมาย การส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ สถานีพัฒนาที่ดินลำพูน ก็ถือเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งนะคะ ที่ให้การสนับสนุนแปลงใหญ่ โดยแปลงใหญ่ลำไยของตำบลริมปิง อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ทางสถานีพัฒนาที่ดินลำพูน ได้สนับสนุนงบประมาณโครงการ เป็นเวลาระยะเวลา สาม ปี โดยเน้นการทำปุ๋ยหมัก การทำน้ำหมักชีวภาพ การปรับปรุงบำรุงดิน การตรวจวิเคราะห์ดิน และก็การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินนะคะ มีการนำองค์ความรู้ด้านการลดต้นทุนผ่านศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือว่าศูนย์สพกนะคะ หรือว่าศูนย์สพกเครือข่าย ตลอดจนหมอดินอาสา สู่สมาชิกแปลงใหญ่ลำไยของตำบลริมปิง อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ซึ่งกลุ่มก็ได้นำไปปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างชัดเจน ถือเป็นกลุ่มแปลงใหญ่ต้นแบบของจังหวัดลำพูน และก็สามารถนำไปขยายผลสู่เกษตรกรทั่วไปของจังหวัดลำพูนได้เป็นอย่างดีค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคณะกรรมการประกวดแปลงใหญ่ระดับเขต จะได้เห็นถึงความมุ่งมั่น ความตั้งใจของแปลงใหญ่กลุ่มนี้นะคะ ให้เป็นแปลงใหญ่ต้นแบบของระดับเขตต่อไปค่ะ
วิสาหกิจชุมชนเกษตรแปลงใหญ่ ตำบลริมปิงเนี่ยนะครับธกสได้ให้สินเชื่อเป็นไปตามนโยบายรัฐบาลครับซึ่งรัฐบาลโดยคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้มีมติในที่ประชุมคราวประชุมวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับแล้วก็คณะกรรมการธกส ในการประชุมวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับเราก็ได้มีมติเห็นชอบให้ธกสเนี่ยดำเนินธุรกิจ สินเชื่อธุรกิจชุมชนสร้างไทยโดยสรุปในภาพรวมเนี่ยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรแปลงใหญ่ตำบลริมปิงเนี่ยครับที่ธกสให้การสนับสนุนนี้นะครับเป็นกลุ่มที่ดีมากนะครับมีความเข้มแข็งนะครับเป็นกลุ่มที่มุ่งช่วยเหลือ เศรษฐกิจในชุมชนนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากเป็นการ สนับสนุนที่ดี ในด้านราคาแก่สมาชิกนะครับ ก็เห็นควรว่า ทุกภาคส่วนควรให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ ทางสำนักงานเกษตรนะครับและทุกภาคส่วน ส่วนราชการต่างที่เข้าไปสนับสนุนนะครับ ในการขับเคลื่อนนะครับ ก็ขอให้กลุ่มนี้เนี่ย มีความมั่นคงยั่งยืนนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปครับ
ไปรษณีย์จังหวัดลำพูนนะครับที่เข้าไปร่วม ในการส่งเสริมในการจำหน่ายลำไยของลำพูนนะครับ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยจังหวัดลำพูนเราเนี่ยแต่ละปีนะครับจะมีผลผลิตลำไยออกมาเนี่ยจำนวนมาก แล้วก็จะมีปัญหามากๆเลยในการที่เกษตรกรจะกระจายลำไยไปสู่ท้องถิ่นของเรานะครับ ไปรษณีย์จังหวัดลำพูนเนี่ยเล็งเห็นแล้วว่าเราเป็นอ่าเป็นของรัฐบาลนะครับ เราเป็น บริษัทโลจิสติกส์ของรัฐบาล เราจึงเล็งเห็นว่าเราสามารถที่จะช่วยเกษตรกรได้ในการที่จะพาลำไยเนี่ยไปสู่ภูมิภาคให้กับประชาชนทั่วประเทศได้รับประทานกัน นะครับ ในแรก ๆที่เราทำกันเนี่ย เรา เริ่มทำกันได้ไม่ไม่กี่ไม่กี่ตันนะครับเนื่องจากว่าเป็นเป็นปีแรกๆ แต่เราเล็งเห็นว่าของเกษตรกรแปลงใหญ่ริมปิงเนี่ยเป็น ลำไยที่มีคุณภาพ ลูกโตผลโตนะครับ แล้วก็มีใบใบรับประกัน G จี เอ พี นะครับตรงนั้น และในปีถัดมาเนี่ยเราได้เริ่มมีการกระจายผลผลิตออกไปมากขึ้น ประชาชนต่างภูมิภาคนะครับที่เห็นผลผลิตเราก็มีความ สนใจแล้วก็ก็มีสั่งเพิ่มมาทุกปี ปีที่ผ่านมาเราทำให้ได้ถึง สองร้อย ตัน โดยเราตั้งเป้าหมายไว้อยู่ที่ สามร้อย ตัน แต่เนื่องจากว่าเกิดสถานการณ์โควิดนะครับ ตรงนี้แต่เราก็พยายามที่จะทำให้ได้นะครับ ดังนั้นเราจึงมีความภูมิใจนะครับลำไยลำพูนเรามีรายได้นะครับ จากการจำหน่ายตรงนั้นนะครับ และก็ เราก็หวังว่านะครับว่าไปรษณีย์จังหวัดลำพูนเนี่ย จะเป็นพันธมิตรนะครับ กับทางแปลงใหญ่ริมปิงนะครับกับเราไปตลอดไปนะครับครับผม
ในฤดูกาลนี้นะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะ ซึ่งจากการพูดคุยกันก็คือเป็นปีแรกที่ทางกลุ่มแปลงใหญ่ริมปิงเขาบอกว่า ได้รับการสนับสนุนจากทางเกษตรจังหวัดให้มีการขาย ในระบบออนไลน์นะครับ ซึ่งทางไปรษณีย์ลำพูนเนี่ย ก็มีความรู้สึกยินดีนะที่ที่ได้มีส่วนร่วมตรงนี้ก็คือนำโปรตัวนี้ฮะเข้าไปสนับสนุนกับกลุ่มแปลงใหญ่ริมปิงคือ คือการที่ออกไปรับฝากลำไยถ้าน้ำหนักที่ไม่เกินห้ากิโลเราคิดแค่สามสิบบาทนะครับ เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นความภูมิใจหรือว่าเป็น สิ่งที่ไปรษณีย์ไทยมีความภาคภูมิใจที่ได้มีมีส่วนร่วมในการ สนับสนุนการทำธุรกิจออนไลน์ในในโลกปัจจุบันครับ